โอเคก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกวิธีการทำคอมโบหอกแบบเท่ๆนะครับผมก็จะเป็นคอมโบหอกที่ว่าเอาไว้เท่อย่างเดียวเลย <laughs> แต่ก่อนไปดูเนี่ยผมมีอะไรจะบอก วันนี้ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำนะครับผมร้าน Point Sender ร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านเติมเกมราคาถูกมากเลยนะครับผม โดยที่มีหลากหลายเกมให้เราเลือกเติมเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมดันเลตที่สามารถซื้อแพ็คได้ในราคาที่ถูกสุดๆ แล้วก็การเติมแพลตินัมที่สุดคุ้มนะครับผม แล้วก็จะมีอีกหลากหลายเกมให้เราเลือกเติมเลย ใครที่ไม่อยากพลาดการเติมเกมราคาถูกอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะครับผม สามารถไปใช้บริการกันได้แล้วนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย นึกถึงร้านเติมเกมราคาถูกนึกถึงร้าน Point Sender นะครับผมก็คอมโบหอกที่ผมจะสอนเนี่ยมันจะมี 3 ระดับนะครับผม มีตั้งแต่ง่ายไปถึงยากเลย ก็ใครที่ว่างงชื่อท่าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์สอนเล่นเอาไว้นะครับผม ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยจะได้ไม่งงชื่อท่ากันนะ มาครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอันง่ายสุดเลยนะผมง่ายมากเลยก็อันดับแรกเนี่ยให้เราเนี่ยกด Enlight ไปนะครับผม พอเราเห็นว่าศัตรูมัน dodge ลงแน่นอนเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยรีบกดปาอาวุธลงไปเลยนะผม ไม่ต้องกด chest dodge นะ ก็ให้เราเดินลงไปปาอาวุธอย่างนี้เลย แล้วถัดมาเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยกด down air ของหมัดนะครับผม แล้วก็ ground pound มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ นี่ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลย Enlight ปาอาวุธ down air ground pound อย่างนี้ครับผม ขั้นแรกง่ายมากเลยอ่ะอันดับแรกเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยจิ้มศัตรูให้ออกข้างนอกไปนะครับผม พอจิ้มเสร็จปุ๊บปาอาวุธลงไปเลยปาใส่ลงไป ก็พอเราปาอาวุธโดนศัตรูเนี่ยก็จะเนี่ยปล่อยอาวุธทิ้งไปเลยนะผมจะใช้เป็น down air ของหมัดแทน ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยพอ down air เสร็จปุ๊บศัตรูมันก็จะลงไปข้างล่างลึกเลยใช่ไหมก็ให้เราเนี่ยตามด้วยการกด ground pound นะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ จิ้มปา down air ground pound อย่างนี้ครับผม Enlight ปาอาวุธ down air ground pound ถ้าเกิดจะถามว่าคอมโบนี้เนี่ยมันอันตรายยังไงก็ตรง ground pound ได้แหละครับผมมันจะอันตรายที่สุดแหละก็ถ้าเกิดว่าเรา ground pound พลาดเนี่ยเราก็จะดิ่งลงไปเลยนะครับผม ก็คือ ground pound อะพุ่งลงไปข้างล่างออก map ตายเอง มาครับผมเรามาคอมโบถัดไปกันเลย อันนี้เนี่ยก็จะยากขึ้นมาหน่อยนะผมเป็นระดับปานกลางนะทำคล้ายๆเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะผมก็คือ จิ้มไปก่อนเลย Enlight พอ Enlight เสร็จเนี่ยก็เนี่ยกด chest dodge แล้วก็ปาอาวุธลงไปนะผม ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วพอ chest dodge เสร็จแล้วเนี่ยก็เนี่ยกด down air เหมือนเดิมเลยนะผมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ เป็นอย่างนี้ แล้วพอเรา down air เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำ two combo ของหมัดนะผมก็คือการกด down light แล้วก็ ground pound นะก็จะเป็นท่านี้ นี่ท่าแบบเนี้ยอ่ะพอเราเอาทุกอย่างมาต่อกันเนี่ยคอมโบมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะผม นี่แบบนี้เลย อ่ะ Enlight chest dodge ปาอาวุธ down air GC down light ground pound เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะผม มา Enlight chest dodge ปาอาวุธ down air GC down light ground pound แบบนี้เลย ก็เป็นคอมโบที่เอาไว้ทำเพื่อเท่ๆเฉยๆนะครับผมมาครับผมถึงคอมโบสุดท้ายกันแล้วนะ ก็คอมโบนี้เนี่ยมันใช้ได้แค่กับด่านที่มันใหญ่ๆนะครับผม ก็คือข้างล่างตรงนี้เนี่ยมันจะลงไปลึกครับผมถึงจะตายอ่ะ อย่างในด่านก่อนหน้าเนี่ยด่านบอลเฮเว่นเนี่ยมันจะตื้นนะครับผม ก็ลงไปหน่อยหนึ่งก็ออก map แล้วทำเหมือนอันแรกเลยคล้ายๆกันเลยนะครับผม ไออันแรกเนี่ยหลัง end light เนี่ยเราแค่ปาอาวุธเฉยๆใช่ไหม แต่อันนี้เนี่ยให้เราเนี่ยกด chain dodge แล้วก็ปาอาวุธลงไปนะครับผม นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วพอเราปาอาวุธเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยกด down air ของหมัดได้เลย อย่างนี้ พอ down air เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยกดกาเพราลงไปได้เลยนะครับผม นี่มันก็จะไม่ตายใช่ไหมเพราะด่านมันกว้าง ถ้าเกิดเป็นด่านก่อนหน้านี้นี่ก็ตายไปแล้ว พอเรากาเพราเสร็จเนี่ยก็ให้เราเนี่ยกด down air อีกรอบหนึ่งนะผมแล้วก็ทำ two combo ของหมัดนะก็คือ down light แล้วก็กาเพรามาพอทุกอย่างมาประกอบกันเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวทำอีกรอบให้ดูนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยไอคอมโบ2อันแรกเนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ย ก็คือมันจะทำได้แค่เฉพาะตอนที่ศัตรูเนี่ยเลือดสีเหลืองถึงสีแดงเท่านั้นนะ แล้วก็ใช้กับด่านใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าทำเนี่ยยังไงมันก็ทำได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าศัตรูเนี่ยมันจะไม่ตายนะครับผม มันจะรอด ส่วนคอมโบสุดท้ายเนี่ยศัตรูเนี่ยจะต้องมีเลือดสีขาวถึงสีเหลืองนะครับผม แล้วก็ใช้ได้แค่กับด่านใหญ่ๆเท่านั้นนะ โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะผมที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย